ในยามที่ลมพัดพริ้วไหวผ่านพงไพรอันกว้างใหญ่ ท้องฟ้าสีครามสดใสสุดตา สัมผัสแรกของเช้าวันใหม่ เริ่มขึ้นณดินแดนแห่งชนเผ่าแอปปาโช ที่ซึ่งธรรมชาติโอบล้อมด้วยความลึกลับและความศรัทธาโบราณ เสียงนกร้องประสานกับชะเอม และกลิ่นเร่ารันจวนของใบไม้สีทอง ส่งผ่านเรื่องราวที่อ่านใจผู้ฟังให้ซึมซาบถึงวิถีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ในหมู่บ้านเก่าแก่ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดตลอดกาล โคโยตี้ผู้มีขนสีเทาหลอกตาและดวงตาเจิดจ้าดังไฟน้อยๆ คือผู้เล่าเรื่องและผู้รักษาความจริงแห่งชุมชน ทุกครั้งเมื่อมองออกไปยังท้องฟ้า ดวงดาวจะสะท้อนให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ชีวิต โคโยตี้ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์ในท้องถิ่น หากยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ในโลกแห่งตำนาน ตั้งแต่ยังเป็นลูกหมาในป่าใหญ่ โคโยตี้ได้รับการสอนให้เคารพธรรมชาติ เคารพความจริง และเคารพคำสัญญาที่ทำกับเพื่อนและครอบครัว ความงดงามของชีวิตชนเผ่า สะท้อนให้เห็นในช่วงเวลาที่ทุกคนต่างเชื่อมโยงกันด้วยสายใยแห่งความซื่อสัตย์ คำพูดต้องมีน้ำหนักเหมือนภูเขาที่มั่นคง และคำมั่นสัญญาเปรียบดังแม่น้ำที่ไหลไม่หยุด ในชุมชนที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติแห่งนี้ มีประเพณีที่ลึกซึ้ง หนึ่งในนั้นคือการทดสอบความซื่อสัตย์ซึ่งจัดขึ้นทุกปี เมื่อสมาชิกใหม่ของชนเผ่าต้องผ่านบทพิสูจน์ใจ ซึ่งจะไม่ใช่เพียงแค่การพูด แต่การกระทำที่จะบอกความจริงในใจอย่างไม่มีเงื่อนไข หลายคนล้มเหลวเมื่อเผชิญหน้าอุปสรรคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่โคโยตี้ที่เคียงข้างชุมชน กลับทำให้ทุกคนรู้ว่า ความซื่อสัตย์คือแสงนำทางให้ผ่านความมืดมิด วันหนึ่ง เมื่อภัยแล้งและโรคระบาดครอบงำหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มมีความหวั่นไหวและลังเลใจ โคโยตี้ได้รับภารกิจที่ยากยิ่ง เพื่อเดินทางไปยังยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในหมอกหนา ที่นั่นมีตำนานเล่าขานถึงบุ๋มแห่งเสียงหัวใจ หินวิเศษที่มีพลังฟื้นฟูและซื่อสัตย์ต่อคำพูดที่บริสุทธิ์ โคโยตี้รู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายเลย เขาจะต้องรักษาคำมั่นทุกคำที่ให้ไว้กับชาวบ้าน และไม่ยอมปล่อยให้ความกลัวหรือความโลภทำลายจิตใจ ระหว่างทางโคโยตี้ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคทั้งหลาย ทั้งพายุฝนฟ้าคะนองที่ทำให้เส้นทางลื่นไหล ดินถล่มที่บีบบังคับให้หยุดพัก และเสียงกระซิบของภูตผีที่ชวนให้เขาหลงทาง แต่ทุกครั้งที่ความลังเลมาถึง เขาย้อนกลับมาคิดถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับหมู่บ้าน และเสียงหัวใจที่เรียกร้องให้ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อถึงยอดเขาและได้พบกับหินบุ๋มแก่เสียงหัวใจ โคโยตี้ยืนต่อหน้าอย่างสงบนิ่ง เขาไม่แสวงหาพลังวิเศษเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่ขอให้หินช่วยรักษาความสมดุลให้หมู่บ้านกลับคืนมา หินเปล่งประกายแสงสว่าง ความจริงใจของโคโยตี้เป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูแห่งพระวรการกลับมาของโคโยตี้ไม่ใช่เพียงแค่นำพาน้ำมาสู่หมู่บ้าน แต่ยังเป็นการนำพาความหวัง การเรียนรู้และความซื่อสัตย์กลับคืนสู่ใจของทุกคน ผู้คนในชุมชนเริ่มเห็นคุณค่าของคำพูดและการกระทำที่สอดคล้องกัน ความกล้าหาญในการรักษาคำมั่น แม้ในยามยากลำบาก กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆเติบโตอย่างเข้มแข็งและสง่างาม ในคืนแห่งงานเฉลิมฉลองประจำปี ชาวบ้านล้อมวงรอบกองไฟ เสียงกลองพื้นเมืองดังก้อง และเสียงเพลงดังกระหึ่ม โคโยตี้ถูกยกย่องไม่ใช่เพียงแค่ผู้ที่พิชิตอุปสรรค หากเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์ที่เปิดทางสู่ความรุ่งเรืองของชุมชน ทุกคำพูดและการกระทำของเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานและสืบทอดต่อกันไป ย้ำเตือนว่าความซื่อสัตย์เป็นแก่นแท้ของความมั่นคงและความรักในหัวใจมนุษย์ เรื่องราวของโคโยตี้ในตำนานชนเผ่านี้ไม่ใช่แค่เทพนิทาน แต่คือบทเรียนที่สะท้อนความจริงในยุคสมัยใดก็ตาม ใจที่ซื่อสัตย์เสมอจะนำพามาซึ่งความสันติสุข การเชื่อมสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และความสุขที่แท้จริงในชีวิตผู้คน เป็นพลังที่เหนือกาลเวลาและข้ามพรมแดนแห่งวัฒนธรรม เพื่อให้ทุกคนได้จดจำและยึดถือเป็นแนวทางแห่งชีวิตสืบไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด